คือสามีเนี่ยเขามาร้องเรียนว่าภรรยาเนี่ยไปรับการรักษาอาการนะตอนแรกนะฮะเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนปรากฏพยาบาลเนี่ยฉีดยาอะไรบางอย่างให้ขาเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
ขากระตุกไม่หยุด
แล้วกระตุกแรงด้วยนะคะ
แรงฮะอันนี้เขาไม่ได้เขย่าขานะบอกคุณผู้ชมก่อน
อืม ค่ะ
ขาเขากระตุกเองครับแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าการทำมาค้าขายทำไม่ได้ต้องมารักษากินยามากมายก็ยังไม่ดีขึ้นคุณผู้ชมครับนี่คืออาการขากระตุกที่ถูกพูดถึงนะครับขาซ้ายเนี่ยอย่างที่เห็นสามีของผู้หญิงคนนี้บอกว่าเป็นขาข้างที่ถูกพยาบาลฉีดยาทำให้เส้นประสาทอักเสบขากระตุกไม่หยุดต้องกินยากันชักยาจิตเวชระงับประสาทแต่พอยาหมดฤทธิ์ขาก็กลับมากระตุกแบบนี้เหมือนเดิมซึ่งคุณระพีพัฒน์ซึ่งเป็นสามีเนี่ยบอกว่าเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วภรรยาอายุ ยี่สิบสาม ปีเองนะครับมีอาการคลื่นไส้เวียนหัวอาเจียนก็เลยพาไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีพยาบาลฉีดยาแก้อาการเวียนหัวอาเจียนปรากฏฉีดเข้ากล้ามเนื้อบริเวณสะโพกข้างซ้ายหลังจากนั้นวันต่อมาภรรยาคันก่อนคันบริเวณจุดที่ฉีดยาแล้วเริ่มชาที่ต้นขาก็รีบพากลับไปโรงพยาบาลอีกรอบเพราะกังวลว่าอาจจะถูกฉีดไปโดนเส้นประสาทหรือเปล่าปรากฏโรงพยาบาลก็ยืนยันว่าฉีดยาถูกต้องไม่ได้ไม่ได้รักษายาผิด
ฝากถึง
นะฮะ แล้วไม่ได้ฉีดโดนเส้นประสาทด้วยแต่โรงพยาบาลบอกว่า
หลายๆคน ว่า การรักษา
แฟนของพี่ระพีพัฒน์เนี่ย
ที่โรงพยาบาลแห่งรัฐ
น่าจะแพ้ยาตัวนี้
อยากให้หน่วยงานรัฐมีความรอบคอบและก็มีความตั้งใจในการ
ซึ่งพบได้ส่วนน้อย ทีนี้พี่ระพีพัฒน์ก็บอกว่าเอาแล้วผมจะทำยังไงล่ะทีนี้
ประมาทเลินเล่อ
หลังเกิดเรื่องเนี่ย
กับผู้ป่วยเพราะว่าการ
ภรรยาซึ่งมีอาชีพค้าขายก็ทำงานไม่ได้
รักษาผู้ป่วย
ขาดรายได้ ต้องมารักษาตัวตอนนี้ย้ายมาที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
มันชี้เป็นชี้ตาย หลายๆคน
ปัจจุบันเนี่ยเครียดมากแล้วมีอาการซึมเศร้าต้องกินยาจิตเวชไปด้วยอีก
ว่าการรักษา ที่โรงพยาบาลแห่งรัฐ
เขาร้องเรียนไปที่
อยากให้
สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีแล้ว
หน่วยงานรัฐมีความรอบคอบและก็มีความตั้งใจในการทำงานไม่ประมาทเลินเล่อ
ได้รับเงินเยียวยามาสามหมื่น แต่ปัจจุบันเงินจำนวนนี้ก็หมดแล้วครับเพราะว่าต้องไปตลอด
กับผู้ป่วยเพราะว่าการ
อาการของภรรยาก็ยังไม่หาย
ผู้ป่วย
ต้องรักษาต่อเนื่อง
มันชี้เป็นชี้ตาย
ไม่รู้เลยว่าต้องรักษาถึงเมื่อไหร่มีค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่
หลาย การรักษา
อยากให้โรงพยาบาลช่วยเหลือเยียวยามากกว่านี้ครับ
อยากให้ถูกพยาบาลรัฐฉีดยาจนเส้นประสาทสะโพกซ้ายอักเสบตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นยาอะไรเพราะว่ายังไม่ได้ข้อเท็จจริงเพราะว่าพยาบาลอ้างว่าเป็นยาตัวยาที่คนไข้เคยฉีดอ้างว่ามีผลกระทบกับโรคประจำตัวจำนวนเงินนี้มันไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยจึงได้ยื่นคำขออุทธรณ์ไปยังสปสช.ที่กรุงเทพสปสช.ได้ยกอุทธรณ์ว่ามีความรุนแรงระดับน้อยแต่ตอนนี้ก็อยากจะบอกกับหน่วยงานรัฐว่า ความรุนแรงระดับน้อยที่ที่พวกท่านมีมติกันเนี่ยตอนนี้มันรุนแรงระดับมากแล้วเพราะว่า
อ่าเนี่ยฮะเราเองก็เลยช่วยสอบถามไปยังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีนะครับคุณหมอยืนยันว่ายังคงดูแลรักษาผู้ป่วยอยู่ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับเดี๋ยวจะนัดผู้ป่วยมาตรวจเช็คอาการอีกครั้งวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ครับ
อืม ค่ะก็บอกรุนแรงน้อยแต่จริงๆในแง่ยิ่งจิตใจน่ะมันรุนแรงมากรีบช่วยเหลือด่วนเลยแล้วหาสาเหตุให้เจอนะคะ
อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ